ความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ประธานในพิธี ตรงหน้า ประหยัด
เป็น ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านประธานในพิธีที่เคารพและผู้เข้าร่วม
หัวหน้าส่วนราชการและกำลังพลที่เข้าร่วมพิธีทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีตรวจแถว ความพร้อมการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแบบบูรณาการของส่วนราชการ และทหารในพื้นที่จังหวัดน่านในวันนี้ เราคงทราบกันดีว่าพื้นที่จังหวัดน่านของเราประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควันเป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะในห้วงเดือนธันวาคม จนถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเรื่องสิ่งแวดล้อมกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน กระทบต่อการดำเนินการด้านเศรษฐกิจ ทั้งและการคมนาคมทั้งทางบกและทางอากาศ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดพิธีตรวจแถวความพร้อมแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันแบบบูรณาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบัตรจังหวัดน่านณ บัดนี้
แถว ตรง